กราบสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเบิดสมองสุบอน มื่อนี้มาพบมาพอกระซ่องแม่ขิงคำยามเช้าๆพี่น้อง อยู่ในห้างพี่น้องจ้า ป้าคุณ
สบายดีพี่น้อง
ไปยังตาคือโปแทะ
<laughs>
นอนหายนอนห้องวะ
จักมันเป็นหยังพี่น้องเอ้ย
หายห้องท้องแตก
เป็นเองมัน อืม
อันนี้ก็สิมาเอาปุยพี่น้อง
อืม
สิมาเอาปุยก็ทำแม่คนละครึ่ง
คนละครึ่งเขาบ่มีเงินมีข้ามสื่อพี่น้องเลย มาปันกัน <laughs> เอาเสี่ยวพอได้ไปบ้าน
กับเสี่ยวอะ ไปหวานกับเสี่ยวอะ
<laughs> เอ้ยแม่งการพี่น้องเอ้ยพอได้ไปบ้านอยู่ไอ้เขาขืน
สอบหนึ่งหกแสนพี่น้องเลย
ตอบมาลูกเซนฟังดูพี่น้อง
พันสาม ตรงนี้พี่น้องพุยหนึ่งสิไปเอาเงินมาใส่เนาะ พุยหนึ่งสองหกแสน
อืม
อุ้ยพี่น้องเลยเห็ดหน้ากระเบิดลายได้
เมื่อไรยังบ่ได้อันนั้นนะ ไปพูดหน้าติดตามให้ก็จนบ่มีหอดเงินสิซื้อ ยมซื้อยากินพี่น้องเอ้ย
หน้าเทียน
โอ้มันใส่หน้าจนเบิด
เข้ากัน แบ่งให้เพิ่นเฮ็ดน้ำพี่น้อง
เออ
เพิ่นออกแต่งานมาเลยกะย่านเพิ่นบ่มีข้าวกิน
เดือนสิบสองเนาะไปหาคอทางใดงานการกับบ่ได้เฮ็ด
อืม
คุณจะไปซื้อทางใดไปขอทางใด ก็เลย
อันนี้ก็เลยซื้อพุยให้
ซื้อคุยให้แบ่งกันกับ เสี่ยวพอได้เบะหวาน
เออให้เพิ่นยืมก่อนพี่น้อง ให้เพิ่นยืมก่อน กูแหละให้เพิ่นได้ยังสิให้เพิ่นแทนวะ ให้เพิ่นไปหว่านพุย
เสี่ยวก็ซื้อปุ๋ยหายพอได้กินพอได้กิน ยามเดือนสิบสองพี่น้องเอ้ย ป้าคุณนี่ อาศัยลูกอาศัยหลานนี่เด็ก
อยู่ใกล้กันเนาะ
อืมอยู่ใกล้กัน
เบิ่งกันไปพี่น้องเอ้ย ที่เบิ่งได้
เป็นเห็ดเขาบ่งามเพิ่นว่าซื้อใหายป้าคุณเจ้าหาได้เจ้าจะหายคอย ปันกันยากป้าคุณสิไปหาใส่แล้ว <laughs> จักป้าคุณสิไปหาซะแล้วใหายอันเพิ่นขาคุยเพิ่นนี่ก็ได้ ก็ได้อันหวานใส่
อ้อยเขาขึ้น
อืมก็ได้หายเขาขึ้น ก็ได้กิน
ปุยอัน
ก็ได้
คนละเศร้าหากิโลพี่น้อง
แบ่งกันสหกิโลไป
เป็นหยังก็อ่อนเป็นไขมันบ่
เป็นไขมันในเลือด
เออ
หมอเขาบอกว่าบ่เศร้าเลย
บ่เศร้าบ่โรคอันนี้
ถ้ามันโอบจับโอบยังมันเศร้า
แต่คันในเลือดนะบ่เศร้าบ่
ถ้าอยู่ในเลือดมันปนเปดิ ถ้าเราขาดมันยากินแล้วก็ เป็นอีก คือเก่า แบบเลือดหนาด้วนล้างงงงักและพอมันปนเปในเลือด
อ๋อ
มันอันตราย
ไขมันในเลือดอันตรายบ่พี่น้องเฮาก็บ่เคย
อืม คันโอบเส้นเลือดค่ะบ่เป็นหยังค่ะว่ะก็เศร้าคันโอบโอบข้างนอกอืม
เฮาก็บ่เคยได้ คันโอบเนาะ
อันนั้นมันอยู่ปนกับเลือด
หมอเพิ่นว่าบ่ จ้าเขาก็บ่เคย
ขาดยากะ เป็นหรือแล้ว
บ่เคยได้ยิน เคยขั้นขาดยานะ
อืม ขันขาดยากะ
เจ้าน่ะบ่แม่นบ่แม่นอ้วนเนาะเจ้าผกยาบ่หนาเจ้าน่ะ
หมด สิอ้วนยางผูกยาคือพี่น้องเห็นนั่นแหละยากันในคลิปซาวซุยนะหายเบิ่งนะ
เฮ็ดอกโปกอยู่ มีแต่ยาบ่
จักหน่อยจักลายเออซ้ำนั่นแหละ
กินเท่าละจักเม็ดนะ
เท่าละสี่ คันกินยาดีความดันขนำกะหา
เช้าเที่ยงแลงบ่
โว้ย ถ้าไปเสาเตียงเร่งแห่งกุ้มเลยอันได้กินเป็นเสากับแรง
อืมอดเอา
อุดอันแล้ว เสาเตียงแรงแห่งเต็กเลย
อืม
อืม ล้มตายพี่น้องเลย
จะได้เนาะไผบ่เห็น
ถึงว่า การขาดยานะ
ลมเป็นดินแถวห้องน้ำมันห่วย
ถ้าล้มเธอเถื่อได้หาปกตินะเอาหลักลานนะเออ
บ่
เตือนล้ม เดือนหน้าเดือนล่างล้มลูกมาแม่จะเป็นยัง
เฮงคำ สบายดีป้าลุงได้ไหม
สบายดีป่าลุง
อืม
ไปเอามีดมาให้แม่เฒ่าเนี่ยให้เราตัดเสือกนะ
มีดมาค่ะ แต่เก่าตัวหลุดหลุดหลุดออกเนาะ
เจ้าเจ้าเห็ดบ่ถึกสนมัน
ข้าวกาพระเจ้าให้กินข้าวเจ้าผม น่ะบ่มีเงินซื้อพี่น้องเลย ข้าวเจ้ากา
เออข้าวเหนียวมันอันเพิ่นห้องหยังเกาะวิตามินมันหลาย
อืม อืม วิตามินมันหลายเลยการ
แม่ว่า
ไขมันมันขึ้นน้ำ กินข้าวเหนียวนะเพิ่น
แม่นกินข้าวเหนียวแล้วอ้วนไวเพิ่น
เพิ่นให้กินข้าวเจ้าแต่ว่าบ่มีเงินซื้อข้าวเจ้าพี่น้องเลย ข้าวเจ้ากะ ทงหนึ่งเท่าไร
หุยแพงข้าวเจ้าด้วยนี่พี่น้อง อยู่บ้านเฮานะแพงได้
สองร้อยกว่าบาทผม ทง
กิโลหนึ่งเฮาซื้อนะสิบหกพัน
สองร้อยบาท
สิบหกพันก็เท่ากับสามสิบบาทกิโลหนึ่งนะ เขาคือแพงแท้ปีนี้
จ้า แต่เก่านะทงหกสิบกว่าพันกีบเนาะ
บัดยามเขา บัดยามเขาเปลือกแพงอันนี้ก็ยังไข่ได้พอได้ขายเนาะ
พระเจ้า เดี๋ยวหนึ่งทงหนึ่งสองร้อยบาทพี่น้องพระเจ้าก็ซื้อก็บ่ไหว
เปลือก เขาเปลือก เขาข้าวสารนะกิโลหนึ่งสามสิบบาทพี่น้อง อันข้าวสารเจ้าได้แต่ว่าข้าวเหนียวนะเฮาก็บ่ฮู้ โพดโพ
แพงยังวะ ก็พูดบ่มางมเห็ดที่ได้ที่ได้กินปีหน้า การเฮ็ดงานก็บ่ได้
กินครับเจ้าให้แม่เฒ่าไปเอาไปเอาถ้วยมาลูก
ได้มางมเห็ดเอา
เอาเอาเอาถ้วยที่ห้ามบ่ใส่เด้อมาตักคุย
แม่สวยเด้อสวยนะคันไม่ถามนะล่ะ สวยตักคุย
ไปส่งน้ำ เพิ่นสั่งอยู่วัดบ้านนาโมงพี่น้อง
อืม
ก็เลยอัน เอฟ ซี เพิ่นสั่งเนาะ
เห็ดนะ
ก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุก
เห็ด
ที่สนับสนุนนะพี่น้อง
ต่อไป
ไก่สิซื้ออยู่สามสิบแพ็คพี่น้องแพ็คหนึ่งสิบแปดบาท เฮาก็ไล่ราคาส่งให้เพิ่นแหละ กระตั้งทำบุญร่วมกันพี่น้องปกติเฮาขายอันแพ็คหนึ่งสามสิบบาทเนาะ แต่ก็เลยเอาน้ำเพิ่นแพ็คหนึ่งสามแปดบาท ซ้ำกับที่เพิ่นมาส่งเฮาเลยแหละ เพิ่นมาส่งเฮากับสามแปด สามสิบแพ็คกับน้ำใหญ่สิบตุกน้ำใหญ่นะตุกละสิบห้าบาทพี่น้องตุกละสามลิตร เพราะว่าเพิ่นสิใส่มืองานบุญห่อเขา จังได้ก็ขอขอบบุญขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้อง ที่สนับสนุน หลายๆหลายๆสองทางเนาะ บ่จักเบิ่งคลิปบ่จักสนับสนุนก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสุขคนทั้งคนเป็นสะพานบุญแล้วก็ทั้งผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าอันเฮาสิไปส่งหรือบ่โค้งรุ่นกันพี่น้อง
หูดังบ่
<laughs>
เจมี่กับหูดังลานบ่
เออ
ลานเห็นกับอ้วนบ่
<laughs> ผู้ไปจะ
อ่ะ
ผู้พาแม่ไปจะจับเอง
อยากกิน
แม่คิมี่เขาดังคิงข้ามบ่
อ่าตัวฝาที่ปาก
<laughs> คือบ่อยประคุณแน่
เอาใหม่ไม่เท่าในนั่ง
เราแห่งเป็นความดัน
เท่าเห็นเป็นไขมันในเลือดได้ได้
<laughs> สองเสี่ยวเพิ่น
ให้ไม่เท่าอยู่ไปจะ ยัง จะสิบ ทางหาจะหาปีหกปีเนี่ย อย่าโมโหอดอยู่
นี่อยู่ก็จะแปดสิบเก้าสิบ
ตื่นเขาเลย
ยาวยาววันนั้นข้านดูแล <laughs> แปดเก้าสิบบ่
โอ้ย อยู่แต่หกสิบนี่แหละพี่น้อง
ข้างบ้านเนี่ย <laughs> พ่อยอม
มันมันแบบคุยอันนี้เนาะอืมมันจะมี
มันสามพลังเด้ลองเบิ่งพี่น้อง
มันมีแม่มีโผล่นำได้ก็เอา
นี่ เนาะเอ้ยมันบ่งาม
อืม
เขาบ่งาม
งามจักดิ
เขาบ่งามก็ย้อนยังคุยบ่หลาย
มันกัน อืมคือกับพ่อมัน
อันสิเอาลายผัด
อันอะไรผัดบ่มีเงิน
มันมีตรงงอเนาะเอ้ย นี่นะเอาขึ้นนี่รถมันสบาย
แบ่งกัน
จะจะ
หายิงไปยิงเอากัน คนได้มาขึ้นกันแล้วก็เอาเนี่ย
เนาะ
โอ้ยเป็นลำบาก
มันยังแสบนี่
สีนะบ่นี่เจอลงใส่เลยบ่นี่
เออที่ว่ามันนี่แหละพี่น้องเลยย่านฝนตกอยู่ดิคน
แดดนะพวกแดด
เออ
มันสิบ่พุยฉันจะไปบ่
นักแหละ เอาไปกับบ่าวเป็นหวานเลย
คิงคำกับประคูนคนพี่น้อง
คุณกับพี่น้องเอ้ย
ไปแลกพันยัง ซาเล้ง
เออ
จักแพ็คพักกันหนับไม่ได้จ้า
คนคนน้ำแล้วกะ สิงท่าแม่ก็เราไปกินข้ามไปตากล่องให้แม่ ก็เรา สบายดีพี่น้อง ส่งน้ำให้กินข้าว แม่น
วัดบ้านนาโมง
แม่นตอนนี้กะ ต้องหอดทาง
ทางโคตรโหดเลยนะคุณค่ะ
ป้าโตโตโต โอ้โหโม่ มัวของกระเตอป่าลุง เพราะว่าหนทางมีเพื่อนแห้ง ป้า หนทางโคตรโหดเลยป่าลุงเลย คืนนี้ฝนตกแห้งอยู่ ฝนตกแห้งบ่ คืนนี้ฝนตกแห้ง เมื่อคืนนี้ฝนตกแห้ง แห้งแห้งเลยป่าลุง ทางไปลุงคันฝนแห้งกะบ่ปานนี่ดอกของทางของป่าลุงงามกว่า งามกว่าทางของทิ้งข้ามอีกป่าลุงเลย ทางอันทิ้งข้ามไปนี่ก็โอ้ยโคตรโหดป่าลุงเลย ไป นักบ่ เออไปไปปลุกไปพอกันอยู่วัดจะป่าลุง
ตอนนี้ก็มาฮอดวัดแล้วพี่น้องคนหน้าเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ วัดน้ำโมงกับวัดบ้านเฮาน่ะสิ
ต่างกันเลย
คนละบ้าน
นี่ สบายดีพี่น้อง บรรยากาศ
ศาลาหลังเก่าเพราะว่าศาลาหลังเก่าคือกันเนาะ
มาอาบน้ำนี่ เพราะล้างใหม่ยังยังขึ้นมาแล้วยังบ่เป็น
แม่นแต่แต่บ้านเฮานะศาลาหลังใหม่นะสิ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องขาดแต่ นิดหน่อยเนาะขาดแต่ตกแต่งพี่น้องเลย
ล้างล้างใหม่เนาะ ล้างใหม่นี่ยังลำบาก
แม่น
เนี่ยครู อัน น้ำในบ่ท่านเบ้าให้ผู้ใดแก้ด้วยนะ
อะไรพี่น้องเฮาก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้
น้ำบ่ท่านผู้ให้ผู้ใดแก้เด้อ
พบพ่อก็ผิดนะพี่น้องจ๋ากับสบายดีขอให้เอื้อยอ้ายอยู่ดีมีแฮงเด้อทานน้ำ
ถ้าวันสิ้นนะถ้าถวายทานซะก่อน เออ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสุขุสุขคนพี่น้อง
เอาลงมาไว้ก่อนแน่นอนผัด
พบพ่อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋ากับสบายดีคิงคำ
เลย
สบายด
ก่อน
ี
คุณมันวัน